คำถามที่พบบ่อยมากที่สุดก็คือ ติดแท็กออกได้ไหมคะ ติดแท็กออกได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับมิตซูป้ายแดง
ที่เราคุยกันไว้เมื่ออ่าวันก่อนเนาะเรื่องติดแท็กซิ่งนะคะก็คือจากคลิปนั้นนะคะ ก็คือมีลูกค้าทักมาสอบถามเยอะมากเลยว่าติดแท็กทำยังไง ติดแท็กออกได้ไหม ติดแท็กออกมาแล้วเนี่ยต้องใช้เงินดาวน์เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ อ่าวันนี้เราจะมาตอบข้อสงสัยตรงนี้กันนะคะ ว่าติดแท็กเนี่ยทำยังไงได้บ้าง ก็คือหนึ่งเราก็ต้องถามลูกค้าก่อนเลยว่าลูกค้า ไปขอสินเชื่อที่ไหนมาบ้าง ขอมาแล้วกี่ครั้ง สองก็คือลูกค้าทำอาชีพอะไร สามลูกค้ามีประวัติผ่อนอะไรไหมนะคะ ลูกค้าบอกว่าขอสินเชื่อมาแล้ว อ่าสามไฟแนนซ์ไฟแนนซ์เนี้ยมีไฟแนนซ์อะไรบ้าง อ่าแล้วแต่ละไฟแนนซ์เนี่ยให้เหตุผลไหมว่าไม่ผ่านเพราะอะไร กับสองลูกค้าเคยมีประวัติผ่อนสินเชื่ออะไรมาบ้างไหมหรือได้สินเชื่ออะไรมาบ้างไหม นะคะ กับสามก็คืออาชีพที่เราทำเนาะ ลูกค้าอาจจะไม่ได้แบบได้เงื่อนไขตามโปรที่เขาให้ไว้ตั้งแต่แรก
เดี๋ยววันนี้เราจะมายกตัวอย่าง ลูกค้าที่เขา ติดแท็กแล้วออกรถได้นะคะ ก็คือลูกค้าเคสนี้เลยค่ะ เคสนี้ลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทติดแท็กมา นานมากก็คือติดต่อกันมาประมาณ สองสามปีแล้วเพิ่งจะออกรถ แต่ติดตั้งแต่ติดต่อมาก็คือไปเซ็นที่อื่นมาเนาะก็ยังไม่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในการรับรถ ซึ่งลูกค้าเขาไปดูรถมือสองไว้นะคะ แต่ว่าพอมาคุยลูกค้าก็เหมือนเกรงใจเพราะทำหลายครั้งก็คิดว่ามือหนึ่งอะออกยาก ก็เลยไม่ได้สนใจว่าจะต้องออกมือหนึ่งก็เลยไปขอสินเชื่อรถมือสองเพราะคิดว่ามือสองน่าจะออกง่ายกว่า คราวนี้พอไปขอสินเชื่อปั๊บกลับไม่ผ่านคราวนี้ก็เลยตัดสรุปให้ลูกค้าว่าลองลองมาเซ็นก่อนลองเปิดใจก่อนเพราะเราสอบถามข้อมูลไปบ้าง ลูกค้าเขา ไปได้ด้วยตัวลูกค้าเองด้วยเงื่อนไขลูกค้าเอง ลูกค้าสามารถออกรถได้นะคะ ก็คือลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทติดแท็กมาแล้ว แต่ไม่ได้ติดแท็กหรือไม่ได้ขอสินเชื่อกับไฟแนนซ์ที่เราจะยื่นนะคะ ก็คือเคสนี้ขอกับกสิกรไปเนาะแล้วก็เรื่องปรับเงื่อนไขนิดนึงก็คืออาจจะขอค้างงวดล่วงหน้าสักงวดสองงวด แล้วลูกค้าก็โอเคตกลง แล้วก็รับรถตามเงื่อนไขเลยค่ะก็แค่เพิ่มเพิ่มขึ้นมาก็คือค้างงวดล่วงหน้าสักสองงวดนะคะ เคสนี้ก็คือรับรถ ตามปกตินะ ไม่ได้แบบเพิ่มเติมอะไรมากมายคือเงินดาวน์ดาวเท่าเดิม ก็คือฟรีดาวน์ให้ แต่ว่าลูกค้าก็ใช้เงินออกรถบ้างในส่วนของ อ่าล้อแม็กเท่านั้นนะคะ ก็คือถามว่าออกได้ไหมก็ออกได้ แต่ว่าก็ต้องดูเป็นเคส by เคส ว่าลูกเคสนี้เอกสารเป็นแบบไหน อาชีพอ่อนไหม มีเงินดาวน์บ้างไหม อะไรเงี้ยค่ะ มันต้องดูเจาะลึกภายในอีกทีนึงว่าเราสะดวกแบบไหน ถ้าเกิดว่ามันเพิ่มดาวน์เยอะแล้วเราไม่สะดวกนะเราก็ยังไม่ต้องรับรถก็ได้ แล้วก็ขอยกเลิกก่อนแล้วรอเราพร้อมแล้วเราค่อยมายื่นใหม่เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมายกตัวอย่างลูกค้าที่ติดแท็กแล้ว ได้รับรถรับรถไปแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างแบบนี้ให้ดูนะคะเคสนี้นะคะ อันนี้ลูกค้ามาจากรถมือสองลูกค้า อยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ เคสนี้ลูกค้าเปิดร้านขายขนมจีนนะคะ อยู่บ้านไม่ได้เป็นพนักงานบริษัทนะเอออันนี้แจ้งก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยก็เป็นพนักงานบริษัทนี่ติดแท็กก็เลยออกได้ไม่ อันนี้อาชีพค้าขายนะคะยังไม่ได้จดทะเบียนพาณิชย์ด้วยนะมีแค่บิลซื้อของแค่นั้นเองนะคะ ก็สามารถรับรู้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดลูกค้าสนใจอยากจะติดต่อสอบถามหรือมีข้อสงสัยตรงไหนลูกค้าสามารถติดต่อมาทางช่องทางนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเมมข้อความทิ้งไว้ก็ได้แล้วเดี๋ยวจะโทรกลับไปหรือจะจะตอบคำถามในคอมเมนต์อีกทีนึงก็ได้ แต่ถ้าลูกค้า สะดวกโทรสามารถติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้ามีข้อมูลอัปเดตมาอีกเดี๋ยวจะมาลงให้อีกทีนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย